สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Solo Leveling Season สอง ตอนที่ แปด ค่ะสำหรับตอนที่แล้วเนาะก็ Hunter Rank S คนที่ สิบ ของประเทศเกาหลีใต้ก็ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วทางประเทศรู้กันเป็นที่เรียบร้อย รวมถึง ทางสมาคมอย่าง ประธานโกที่ก็แบบได้เห็น พลังการอัญเชิญของจินูที่แบบอลังการงานสร้างมากอัญเชิญได้เยอะเวอร์ หรือแม้แต่ยุนโฮกับจงอินที่แม้เขาจะไม่ได้เห็นตอนอัญเชิญแต่ว่าเขาก็รับรู้ได้ว่าแบบรับรู้ได้ถึง พลังเวท อันมหาศาลของจินูเนาะแล้วก็แล้วก็จะมีทางฝั่งของจินโฮด้วยที่ก็ ตัดสินใจออกจากบ้านมาเพราะว่า โอเคทำแบบทำตามที่พ่ออยากได้ไม่สำเร็จเนาะเรื่องชวนจินอูมาเข้ากิว แต่เขาก็เออตัดสินใจว่าเขาเอออยากจะแบบไปอยู่กับจินอูซึ่งในที่นี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะแบบไปอยู่ในลักษณะไหนอะไรแบบนี้คือจะแบบเป็นฟรีแลนซ์กับจินอูหรอหรือยังไง ก็ยังไม่รู้เนาะแต่ว่าพ่อเขาก็ ด้วยความที่แบบใกล้ชิดกับคนเป็น hunter ก็เลยกลายเป็นโรคหลับลึกแบบเดียวกับแม่จินอูแล้วเข้าโรงพยาบาลไปแต่เหมือนเขาก็น่าจะยังไม่เคยรู้หรือเปล่าว่า ไม่แน่ใจเขารู้ไหมว่าแม่แม่จินอูเองก็เป็นโรค นี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเอาจริงดูไปดูมามันก็มันก็เหมือนเหมือนเขาเองก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันมีโรคอะไรแบบนี้เหมือนกันไหมแล้วก็ตอนท้ายก็จบไปที่ เอ่อจีดูก็ไปต่อที่ปราสาทเนาะไปไต่ถึงชั้นอะไรแปดสิบหรือเปล่าเจ็ดสิบหรือแปดสิบสักอย่างเจ็ดสิบหกเออ ประมาณนั้นพร้อมกับใบหน้าสุดโหดที่แบบเหมือนแบบโอ้ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าแบบ monster เวลารู้สึกกลัวนี่จะเป็นยังไงก็แบบคอคมคมนิดนึงนะไม่รู้อาจจะเป็นเพราะแบบเจอคากากันมาแล้วแบบคากากันเขาก็ดูถูกมนุษย์อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะเออทีนี้ตัวเองก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ย แบบ monster เอาแต่ข่มมนุษย์อะเพราะฉะนั้น <laughs> ในฐานะมนุษย์ขอข่ม monster บ้างได้ไหมเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ อืม ผู้หญิง เป็นการปลอมตัวแล้วนี่
す、すみません。私たちの負けです。どうかお助けください。
ที่เขียนใน โอ พี หรือเปล่า ทำไมดู <laughs> ดูมีความแบบ มูมิ
俺たちを攻撃しておいて命がけか。お前の仲間はみんな死んだ。
ナイトの役目は主君を守ることなので、私さえ無事なら。
นี่
私さえ。
ทำไมดูแบบ
まあいい。
<laughs> ดูใสๆอืม เขาจะไม่รู้เหรอ ช่างกล้า <laughs>
何の真似だ。
命を助けていただきました。
こいつ。総監侵入許可証、入手できるか。
ございましたら差し上げます。上の許可証も全部どこにあるか把握してるんで、私とうちの一族の安全を保障してくださいましたら。
で倒しても倒しても出てこないわけだ。問題は
ทำไมต้องมองไกลขนาดนั้น
お前だろうか。
も、もちろんです。私、嘘つきません。
入れば危害は加えない。
あ、ありがとうございます。
ところで、お前たちは何？
อุ้ย นี่พวกมากี่ตัวนี่ ตัวเดียวนี่หมดนี่เลยเหรอพังหมดนี่เลยเหรอ
私はラディール家の長女、
เออ
エシルです。
ฮันเตอร์ไปไหนหมด
いや、そういうことじゃなくてだな。
อืม
バルカとは別の何かシステムに関する情報が得られるかと思ったが。
おー、いえ、でも別の命令なら聞こえます。
อืม มีหน้าที่แตกต่างกันไปไง
どの？
今いる場所を守れ。た時からです。
อืม
ここに来た時か。
ก็มาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
その前はどこにいた？
魔界です。それなのに、ある日気づいたら。
อืมโดนเรียกตัวให้มาอยู่ที่นี่ ว้า
戦争、戦争の準備をしていました。
戦争？
กับเจ้าของระบบ
悪魔たちを全員集めないといけないくらい強い敵と、その敵との戦争が起きそうな状況だったの。
อืม
会話を遮断します。
อืม
許可された情報量をオーバーしたため、会話を遮断します。
อืม
これ以上は無理なようだな。
回日本の離島に上陸した
มียำแบบขัดขืน
早い型の討伐記録になります。
โอ้ไปอยู่ญี่ปุ่น
民間人の被害者はにひゃくきゅうじゅうよんめい。
นึกว่าขึ้นอยู่ปูซาน
投入されたハンターの数はひゃくはちめい。うち戦死者は。
B 級
一匹でこの被害か。
เออ
後ほど合流した A 級ハンターが決定的な一打を与え、駆除に成
羽アリのランクは A 級クラス。
こちらで死骸を解剖していた調査部の見解とも一致しています。
島はジェジュ島からひゃくにじゅっキロの距離。もしアリたちがさらに飛行能力を獲得すれば、本土南端も上陸範囲に入る。要請を。また近隣諸国にも警戒レベルを引き上げるよう通達。
เกาหลีญี่ปุ่นก็ร่วมมือกันซะแล้ว
はい。
前に先手を打ちたかったが、これよりハンター協会会長権限をもってだいよじジェジュ島レイド計画を
急に気を失ったのか。
いや、気にしなくていい。
<laughs> ช่วยแบก
体の方は問題ない。
心配してくださるのですね。
まあ、一応な。それより目的地ってのはもう近くなのか？
あ、あの城、そこに許可証があります。
一体何を連れてきたのだ。
え？
お前に潜む無数の兵士が我が城を落としに来たのだ。
โอ้ยลูกสาว
生かしたか。
อันนี้เจ้าของไง
俺はこいつと約束した。
ไม่ได้จะพามาเป็นลูกเขยหรอกค่ะ
侵入許可証さえもらえれば危害は加えないと。
ていたが、そんな相手に我々が勝てようはずもない。
เป็นแค่คนเฝ้าสถานที่เฉย
要件は済んだはずだ。早々に立ち去れ。
それともう一つ。
ๆเจ้าตัวลูกสาวเขาไปอ่ะไม่ได้นะ
あ、いや違う。道案内を頼みたいんだ。
の身の安全は
保証する。
ชายแปลกหน้าจะเอาตัวลูกสาวฉันไป
承知した。
というわけだ。
เขาไม่ได้เจ้าเธอเป็นเจ้าสาวนะ
ギルドマスター。
มันกิ่วไหนอีกอะ
よし、これではちじゅうきゅうかいはクリア。イグリットもタンクもレベルが上がって昇級した。
คือทหารก็
戦力も充実してきた。
เลเวลขึ้น
ああ、これでまた交渉用にと持ってきた贈答品が無駄に。
まあ持って帰ればいいさ。
族が管理しています。これまでとは比べ物にならないほど強いんです。を通して許可状をもらった方が。
もし俺がお前たちより弱かったら話し合いに応じたか。だろう。俺がラディース一族の序列をいちいにしてやるよ。
ラディールです。あの、ジヌ様はどうしたんですか？
お前のことが気に入ったから。ジンホにレシ。
อย่าไปพูดจาให้
俺はネジが一本抜けてる。レシルはもう帰っていいぞ。
え？
ここから先は敵が強くなるだろう。
พูดจากับข้าแบบนั้นแล้วมันไล่ข้ากลับ
親父さんとの約束もある。
そんなに役に立てませんか？
そんなんじゃないよ。
ข้าไม่เคยเจอผู้ชายมาก่อน
大変だろう。ご苦労様。
อืม
私、最後までお供します。見てみたいんです。ジヌ様が何を成し遂げるのか。
わかった。ヒルの言う通り、きゅうじゅっかいから難易度は一気に上がった。数もこれまでの回とは比べ物にならない。それでも俺は一歩ずつフロアを踏破していった。素材を手に入れる。そのために。
แมปก็เปลี่ยนไปด้วย
僕とチャーハンター宛てにだいよじジェジュ。僕たち以外にも白虎ギルドのベク社長ほか国内の エス 級ハンター全員に声がかかっているそうです。隣国との共同作戦が正式に決定したとのことです。
日本ですか？
はい。羽アリの飛行能力を考え含まれる。トラを滅ぼせるのなら。調整中です。ですが早期なのは間違いないでしょう。そして作戦内容を協議するため、今日にでも超大型ギルドの
อืม
ついに最上階か。
でも誰もいませんね。
เอ้ยมาแล้วนี่ไง อืม
あれが
อืม
悪魔たちの君主。
ที่เห็นในโอพี สีแดง
とてつもないオーラ。
身がそがれそう。
レシルも感じ取れるほど。さて、飛ばれると厄介だな。ヒル。
อืม อะไรอ่ะว้าย
相当な数だな。
อืม
分かってる。
อืม
出てこい。
โอ้ยโอ้โหยา
こんな戦い方もできたの。だけどあのお方は悪魔王バラ、ここの支配者ジヌ様べき対象。
อืม
私はどっちにつけばいいの。
แต่ เราก็มาอยู่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เราก็ถูกบังคับให้มาอยู่ที่นี่อืมเอ้ย
ただの稲妻じゃない。スタン効果付きの広範囲攻撃だ。
อืม
あれを食らい続ければすぐにでもマナが底をつく。
โอ้ย
秘密が見破られた。
อืมโอ้
味方だと。
ย
キバイグリット。
โอ้เย่หางขาดโอ้ยหางหรือหัวหัว
やっと降りてきたか。ずっと見上げてると首が痛いから助かる。
อืม
属の羽川と申します。こちらはギルドマスター。彼の代わりに通訳の私がお話しいたします。
じゅういちめいを擁する日本の超大型ギルド
อืม
とも言われている。
เยอะ เยอะกว่าเลขเอสเต็กของเกาหลีทั้งประเทศ
そしてそれを束ねるギルドマスターの後藤隆二、噂通りただならぬオーラを感じさせる。
の提案をお受けいただきありがとうございます。
いえ、最初に協力要請を出したのはこちらの方。ご賛同感謝いたします。
そちらからいただいた羽アリの調査結果と、今回駆除した羽アリの解剖結果から中で事柄はふたつ。一つは寿命。アリは孵化直後から急速に成長しますが、その寿命はいちねん程度。つまりはいちねんごに自然消滅するというわけです。もう一つはアリの行動パターン、強力へと引き寄せられることが判明しました。今回はその性質を逆手に取った作戦立案となります。
我々としてもアリの動
เป็นตัวล่อ
しかしここまで詳細に分析してくるとは。
ギルドからはじゅういちにんの S 級ハンターのうちを参加させます。
เข้าร่วมสิบคน
じゅういちにん中じゅう名。
私たちがアリをおびき寄せます。その隙にそちらの部隊で女王アリをというだけならば問題ありません。エーアイシミュレーションでも最も高い成功確率を出している。
คือทางญี่ปุ่นจะไปเองสิบเอ็ดคนเลย
こちらから出せる S 級ハンターはじゅう名に満たない。
อืม
ならば、わかりました。ではその方針で細かい作戦内容を協
ポーションのマナを回復する暇がない。
อืมอุ๊ยโหดแท้อ้าวอืมอืมอะไรอีกอะอ่ะอู้เอาชีเสื้อขาดไปแล้วเสื้อคลุมขาดไปแล้วโอ้ยโอ้ย
重点的に上げた筋力と。
โอ้ โอ้โหอะไรเนี่ยวาย What the เหลือแต่ตัวกระหาง โอ้ยอ่ะ โอ้ฟ้าเปิดเลยจ้ะ
エシル、帰って親父さんに報告しろ。これからはラディース家が序列いちいだと。
เราจะกลับโลกปีศาจได้ยังไง
ラディースじゃなくて
จะกลับยังไง
ラディールです。
จะเรียกผิดจนจบเลย อี พี นี้ก็คืออลังการอีกแล้วครับท่าน <laughs> การต่อสู้ระหว่างจิดูกับบารันเนาะกษัตริย์ของปราสาทร้อยชั้น คือแบบ เออโหดจริงคือพลังแบบอลังการมากแล้วทหารเองก็เยอะด้วยเออ แล้วก็ถือว่าแบบก็เป็นความโชคดีที่พาเอซิลมาด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีเอซิลมาแบบเหมือนหันเหความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจตรงนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ อาจจะโดนก็ได้แล้วก็อาจจะไม่รอดก็ได้พอมีการเบี่ยงเบนความสนใจไปก็เลยแบบ ได้จังหวะที่จะแบบเฮ้ย แบบ จัดการ ก็เป็นก็เป็นความอลังการทั้ง ทั้งในเรื่องการต่อสู้แบบ ลูกเรียกลูกไม้ไหมวะลูกไม้แบบต่างๆวิธีการต่อสู้ลูกลูกเล่นดีกว่าลูกเล่นต่างๆที่ใช้ทั้งหมดทั้งมวลพลังทุกสิ่งทุกอย่างของบาลันเองจินูเองนี่ก็แบบเสียงจะขิดอยู่หลายรอบนะ หืดขึ้นคอมากคือต้องงัดทุกเม็ดงัดทุกโมเมนต์แบบ ไม่ได้พักหายใจไม่ได้พักแบบ เติมอะไรเลยอ่ะเออ ใช้ต้องใช้แบบทุกวิถีทางจริงๆจนแบบจังหวะนั้นคือทหารคือไปหมดระเบิดตู้มตามอะไรก็ไม่รู้โอ้โห แทบจะตามไม่ทัน แล้วก็แน่นอน cinematography ก็ แบบอลังการอีกแล้วแบบช่วงท้ายๆคือแบบ โอ้โหเพราะเหมือนกับว่ามันอาจจะด้วย สเกลพลังที่มันแบบปล่อยเยอะขึ้นหนักขึ้นแรงขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยสามารถแบบ ใส่ลูกเล่นของแบบ cinematography ได้แบบเต็มที่แบบเน้นๆแล้วแบบ เออภาพแบบสวยมากก็สามารถกำจัดบาลานได้สำเร็จแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องแบบ ลองสกัดเงาด้วยหรือเปล่าสกัดเงาบาลันด้วยได้ไหม เออแต่ก็คือเราก็ การมาเจอกับเอซิลเราก็ได้ข้อมูลน่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ monster เกี่ยวกับ เอ็น พี ซี ของระบบนี้เพิ่มมากขึ้น หน่อยเนาะว่าแบบคือเหมือนทุกก็โอเคคือทุกคนคือเป็นทุกทุกตัวเป็นลักษณะเดียวกันคือแบบ ก็คือทุกคนทุกตัวอยู่ในโลกของตัวเอง แล้วอยู่ๆก็แบบ รู้ตัวอีกทีก็คือมาโผล่ที่ระบบนี้แล้วมาโผล่ที่โลกมนุษย์ ก็เท่ากับว่าถือเป็นโลกมนุษย์นะเพราะระบบนี้มันอยู่บนโลกมนุษย์แล้วแต่ละตัวก็ได้รับคำสั่งแตกต่างกันไปเพราะอย่างพวกอย่างคากากันเนี้ยมันอยู่ใน dungeon มันก็มีหน้าที่แบบบาลูก้าคากากันมันอยู่ใน dungeon มันก็มีหน้าที่ฆ่ามนุษย์ แต่อย่างเอซิลกับครอบครัวเขาก็คือแบบมาอยู่ในปราสาทร้อยชั้นที่แบบ เออเหมือนก็ต้องแบบป้องกันมันเป็นปราสาทเนาะเป็นปราสาทมีกษัตริย์ แต่ละ monster แต่ละตัวที่มาอยู่ที่นี่ก็คือแบบทำหน้าที่เฝ้าเฝ้าแต่ละชั้นคอยจัดการผู้ลุกรานเหมือนเป็นเจ้าของชั้นที่คอยปกป้องแต่ละชั้นแล้วก็มีใบผ่านชั้น แต่เอาจริงสรุปชั้นที่เจอเอซิลเนี่ยคือแบบ ถ้าสมมติว่าไม่แบบเอซิลไม่ร้องขอชีวิตอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่า จินอูคือต้องสู้กับเอซิลสู้กับพ่อเอซิลจริงๆเหรอ <laughs> คือเขาดูแบบ ดูเป็น feel เหมือนแบบเจ้าเมืองเจ้าเมืองตระกูลเจ้าเมืองที่ดูแบบ ใสๆมากอะเออดูแบบดูไม่มีพิษภัยมากๆอะพ่อเขาก็ดูแบบดูไม่มีพิษภัยเออ คือแบบในขณะที่เราเจอแบบของชั้นอื่นๆมันดูแบบมันดูแบบโหดอะเออ คือถ้าจัดการเอซิลได้หรือไปจัดการพ่อเอซิลได้คือผ่านชั้นนี้ได้เหรอหรือไงหรือว่ามันก็ไม่มีตัวอื่นเพราะเขาไม่ได้เจอตัวอื่นเพราะเขาแค่แบบเออไปเจอพ่อเอซิลแล้วก็แบบขอใบผ่านชั้นมาแค่นั้นเองก็ไปต่อได้แหละเพราะปกติอย่างชั้นอื่นๆเหมือนเพราะว่าเหมือนอย่างชั้นอื่นๆเองเวลาจะได้ใบผ่านชั้นก็ต้อง ต้องฆ่ามอนหรือปะแต่แต่ณ moment นั้นมัน feel เหมือนแบบเหมือนจินอูจับลูกสาวเขาเป็นตัวประกันเลย <laughs> แบบลูกสาวก็ไว้ใจผู้ชายคนนี้อะไรมันก็เลยมีเหมือนแบบมันเป็น feel แบบเฮ้ย แบบแล้วแบบแล้วเหมือนแบบเขาก็ได้ยินว่าจินอูฆ่าตัวนู้นตัวนี้มาก่อนแล้วด้วยเขาก็รู้สึกไอ้เขาคงสู้ไม่ได้ไหนจะมีลูกสาวที่แบบเหมือนไว้ใจผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ด้วยฉันก็แบบโอเคยอมยอม <laughs> ต้องยอมไปก่อน แล้วก็สรุปเลือกมดสรุปบินไปญี่ปุ่น <laughs> ไม่รู้ไปโผล่โอกินาวาหรือเปล่าเออ แต่โอกินาวาน่าจะอยู่ต่ำกว่า เจ ทู ไหมวะ เออไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ทางญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ต้องมาร่วมมือกันเพื่อ ไป บุก กองทัพมดครั้งที่สี่ อืมก็ไม่รู้ว่าแรงเอสของทางเกาหลีนี่แบบ เอ่อ มีใครไปบ้างนอกจากณตอนนี้ เอ่อเพราะว่าตอนที่จงอินคุยกับแฮอินเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็จะต้องติดต่อจะติดต่อจินอูเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าจินอูนี้ยังอยู่ในปราสาทอะเออแต่ก็ อาจตอนถ้าตอนนี้ติดต่อไปอาจจะยังติดต่อไม่ได้แต่พอ เออจินอูก็ จัดการบาลานซ์เสร็จพอดีก็คงได้ออกไปแล้ว ได้มีการติดต่อเรียกไปให้ไปร่วม raid ที่เชจูส่วนทางญี่ปุ่นนี่ก็คือแบบ แค่ไม่รู้มีกี่กิวเนาะแต่ลำพังกิวเดียวนี่ก็คือ rank S ไปแล้วสิบเอ็ดคน แล้วจะไปเป็นตัวล่อให้ทีเดียวสิบคน <laughs> เพราะว่าเออเขาก็ไปเป็นกิลด์ใหญ่อันดับสองเอเชียเราไม่รู้อันดับหนึ่งอยู่ที่ไหน เออก็คือแบบทางญี่ปุ่นก็จะล่อมดไปแล้วให้ทางเกาหลีไปจัดการราชินีมด อืมก็ ไม่รู้ว่าทางฝั่งเกาหลีนี่ ไปกี่คนเนาะแรงเอสเขาบอกว่าไปไม่ถึงสิบคนก็ไม่รู้มีกี่คนใครบ้างแล้วก็อาจจะมีแบบแรงอื่นๆไปด้วยไหม หรือที่เห็นใน โอ พี นี่คือแบบกลุ่มที่จะไปแบบจัดการราชินีมดหรือเปล่า <laughs> แต่แสดงว่ากิลบัคเคนของทาง ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็น่าจะเป็น feel แบบ คือก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นมีกี่กิลแล้วแต่อารมณ์ว่ากิลบัคเคนเนี่ยคือเขาก็คงแบบเหมือนมันไม่ได้เป็น feel เหมือนของเกาหลีที่แบบ เหมือนมีหลายกิลแล้วพยายามแบบถ่วงดุลอำนาจกันอะไรแบบนั้นเหมือนแบบแย่งชิงอำนาจกันประมาณนึงอะไรแบบนั้นแต่เหมือนกับว่าของญี่ปุ่นก็คือแบบ คือคนแรงสูงๆทุกคนก็จะแบบ ไปที่กิลนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้มีการแบบ แบ่งกระจายเหมือนทุกคนรวมกันอยู่เพราะเขาก็บอกว่าแบบเหมือนแบบตัวหัวหน้ากิลเองเขาก็เหมือนเป็นคนที่แบบ รวมทุกคนให้แบบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรแบบนั้นคือทุกคนก็แบบ มารวมตัวกันที่กิลนี้ให้แบบมันเป็นกิลหลัก แบบกิล สำคัญกิลแบบเป็นใจกลางสำคัญศูนย์กลางสำคัญของ กิลของญี่ปุ่นไปเลยอะไรอย่างนี้เอซิลกับครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับโลกปีศาจไหมนะตอนนี้แบบจินูก็จัดการบาลันไปแล้ว เออแบบปราสาทนี้มันจะหายไปหรือเปล่า แล้วแบบเออก็ ในเมื่อถูกสั่งให้เฝ้าที่นี่ให้ปกป้องที่นี่ก็ไม่รู้มันเหมือนกับว่าแบบก็ไม่ได้ถูกจินูฆ่าแล้วก็ถือว่าปกป้องไม่สำเร็จ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรไหมหรือก็แค่แบบ หายไป กลับไปที่โลกตัวเองเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องเพื่อการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย